One last time, so we never forget the way we were before when we came alive.
สวัสดีครับพบกับผมนะครับ Black Virus Mutant นะครับ และนี่คือเกมแพรกัว นะครับผม เกมแพร่ไวรัสนั่นเองนะ แล้วโอ้โหเหล็กเยอะนี่หว่ากว่าจะได้นี่ อันนี้นะฮะ คือสิ่งที่ผมอยากได้ <laughs> เปลี่ยนคนเป็นซอมบี้นะฮะไวรัสตัวนี้ โอเค เราจะมาเล่น Prion กันนะฮะ Prion Prion เออ หน้าตาเหมือนสปริง นี่ก็ใส่ อะไรต่อมีอะไรหมดแล้วนะฮะ ครบแล้ว เปลี่ยนดีฮะ ฮ่าฮ่า ไอ้นี่อะไรเนี่ย พวกโบนัส นี่แหละ นี่แหละ อ้าว เฮ้ย อันนี้แหละถูกแล้ว เออ โอเค continue casual ไป นะ ชื่ออะไรก็ ดี ที หนึ่งแปดสามสอง นะฮะ มา เริ่มกันเลย เอาไปพ่นที่นี่ก่อนเลย อเมริกา อเมริกานี่เป็นฐานที่พ่นไวรัสที่ดีที่สุดแล้วนะฮะ ก็แล้วแต่นะฮะ แต่ผมเลือกอเมริกามากกว่า กด ความเร็วคูณสาม จะได้เร็วๆเข้า อัพ อ่า ดี เอ็น เอ เด้งแล้ว มา ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ยี่สิบแล้วอ่ะ โคตรเร็วอ่ะ เดี๋ยวขอดูหน่อย ability มีอะไรมั่ง นี่ก่อนเลย information ก่อนเลย ทำอะไรได้วะ อ๋อ ไอ้ถ้าผู้คนที่มีผู้คนหมู่มากมันจะยิ่งแพร่ได้ดีนะฮะ น่าจะเป็นอย่างนั้น อืม ช่วงแรกๆนี่ยังไม่มีอะไรฮะ กดอย่างเดียว หลังๆก็ เราดูความหายนะนะฮะ ความวิบัติ เฮ้ย ปล่อยดี เหี้ยเด็กหัวเราะกัน หัวเราะไปเถอะ ฮ่า เดี๋ยวเวลาแพร่แล้วจะหัวเราะไม่ออก อ่า ไปเรื่อย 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 โอ้โห อัพไปอีก อ่า ไวรัสได้กลายพันธุ์แล้วนะครับผม มา จะได้คะแนน ดี เอ็น เอ point มากขึ้น เป็นสองแล้ว ตอนแรกได้แค่หนึ่ง สี่สิบเอ็ดแล้ว มา อัพกัน อัพ ability ก่อนเลย โอเค แล้วก็ไป นี่ยังไม่เอา น้ำกับนักเดินทาง แล้วก็ วัว อืม เดี๋ยวถ้ามีคนติดเชื้อเดินทางไปต่างประเทศนะ <laughs> จะเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะเลยแหละ อ่า ได้แพร่เชื้อได้เร็วขึ้นไปแล้วครับ เข้าสู่แคนาดาไปแล้ว นะ ว่าไง เอาไงต่อพี่ มาแล้วครับ ไปโดนที่อียิปต์แล้ว ไปไหน อินเดีย เม็กซิโก โดนกันทั่วหน้า เยอรมัน นะฮะ เยอรมันโดนแล้ว แล้วก็ไปที่สเปน ไปที่ อะไรวะเนี่ย บราซิล เออ ไปที่อังกฤษ อือหือ กระจายเชื้อกันเพลินละงานเนี้ย ไปญี่ปุ่น ไป จีน ไปรัสเซีย ครบเลยทีนี้ <laughs> อืม ไอ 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 อเมริกาใต้ โอ้โห โอ้โห ไอเฮียกดไม่ทัน ใจเย็น เราแค่แบบ อืม ยังไม่เยอะพอนะฮะ โอเค เรามาอัพ เอ่อ หนู หนู ก็ไปอัพ ไม่ได้เว้ย อัพความเย็น เย็น เย็นนี่ ฮ่า ไอ ไอกรีนแลนด์จะได้โดนนะฮะ เพราะส่วนใหญ่แล้วที่ผมเล่นเนี่ย กรีนแลนด์จะโดน หลังสุดเลยอะ นอกจากคุณจะเลือกแพร่ที่กรีนแลนด์ก่อน ไอเวนใจเย็นดิ เฮ้ย กดไม่ทัน เฮ้ย โอ้โห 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 ดับ แน่ๆเลย โอเค เดี๋ยว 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 โอ้โห แพร่อย่างรวดเร็ว ใจเย็นเพ่ แปะหนึ่ง เดี๋ยว ขอต้องอัพความแรงของตัวไวรัสละ นี่ นี่ โอเค แค่นี้ก่อน นะ ไม่พอ เดี๋ยวค่อยเพิ่มเติม โอ้ ตาย อือหือ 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 ถือว่าโอเคอยู่นะฮะ แล้วก็ไปอัพต้านยาได้ละ จับเธอต้านยา ต้านยา ถุยไม่ให้ นั่นจับเธอฉีดยา นี่เพลงโคตรเก่า อ่ะ แพร่ไป โอ้โห เอเชีย ไปหมดแล้วครับ เอเชีย โดนอย่างนี้เชียเลย โอ้ย ไอซ์แลนด์ ไอซ์แลนด์ก็โดนแล้วฮะ ปกติไอซ์แลนด์นี่โดนโดนไม่ใช่โดนแดดโดนค่อนข้างยากนะฮะ อ่า ไปแล้วครับ กรีนแลนด์ ยาวอะงานเนี้ย ตายกันยาวอะ ยาวๆเยอะๆ ไม่มีที่ไหนรอดแล้วตอนนี้ แดงทั้งโลก เฮ้ย เหลือเหรอ อ๋อ นี่โดนแล้ว วิจัยไปดิ รอแดงหมดก่อน กูก็จะเร่งไวรัสให้เร็ว เอ้ย ให้แรงแบบ สุดโต่งกันไปเลย ต้านไม่อยู่หรอก เชื่อเฮ้อ เออ นั่นแหละ แพร่เข้าไป เออ เออ ทันไหมวะเนี่ย แพร่ โอ้โห ค่อนข้างเร็วอยู่นะฮะ อืม อืม อะไรหรอ เดี๋ยวก่อน เอาไป ability ลง อัพ ต้านยาหน่อย ต้าน ต้าน ต้านไว้ โอเค มา ฮ่าฮ่า เชี่ยทำไม อนาโกล่ามันติดยากจังวะ อนาโกล่า โอ้โห ชื่อประเทศ อืม บอสวานา อืม หรือสนามบินนี้ยังไม่ปิดนะฮะ ที่อียิปต์ เดี๋ยวดูก่อน ประเทศไหนแม่งวิจัยวะ สวีเดน ยู เค ออสเตรเลีย สวีเดน ยู เค ยู เค ดู ยู เค ดิ มึงยังมีชีวิตอยู่กันอีกเหรอ ฮะ เอาละนะ ได้เวลาสังหารหมู่แล้ว เอาไป แค่นี้แหละ ตายเร็วเลย พุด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  อื้อหือ อะไรแล้ว โอ้โห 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 มาที่ละเกือบยี่สิบล้านคน <laughs> ดำแล้วฮะ จากแดงกลายเป็นดำ ดูท่าแล้วจะไม่มีใครรอดแล้ว โอ้ยังมีอุตส่าห์เด้งมาหน่อยนึงนะ สี่ล้าน สามล้านคนแล้ว ตาย หมด จบสักที ไม่มีใครเหลือแล้วครับ ยาวิจัยต่อไม่ได้แล้ว อ่ะเฮือ ดับหมด อะไรวะเนี่ย โอ้ ตาย เฮ้เฮ้เฮ้ ได้อะไรมาเอ่ย ไปดิเฮียไป เราดูไวรัสกันดิ มีอะไรบ้างเนี่ย มันเดินล็อกอะไรวะ อ๋อนี่เหรอ อือฮึ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันใน part ต่อไป สวัสดีครับ